ดูเจ้าเงาะกันนะครับผม เรามาจะตัดลองกองนะครับ Yes รอดหรือร่วง อันนี้แต่แต่ไอ้นี้ก็กูว่ากูตั้งอยู่แล้ว กูก็ยังมีงงงี้งงงี้ รอดโอ้โหถ้าจะไม่รอดก็คือมดนี่นะเจ้าค่ะ มดนะเจ้าค่ะ ถ้าจะไม่รอดก็คือมดนะเจ้าค่ะ ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาข้างบน จะไม่รอดก็เจ้าค่ะเจ้าค่ะ หาที่มัดตะกร้าก่อนนะเจ้าค่ะ หาที่มัดตะกร้าก่อนนะเจ้าค่ะ โอ้ย นะคะ อืม อืม ยุงเอ๋ยอย่ากัดข้าสิ ยุงเอ๋ยอย่ากัดข้าสิ อย่าเพิ่งกัดข้าสิรู้สึกว่าถ้าข้าจะไม่รอดก็มดนะครับผม มากำลังใจให้เจ้าเงาะนะครับ ขึ้นได้แต่เจ้าเงาะจะลงได้หรือเปล่ามาดูกันนะครับ อืม อืม ไอ้ขึ้นนะขึ้นได้ครับผมแต่ลงนี่ครับ ดูกันครับ เป็นกำลังใจให้เจ้าเงาะด้วยนะครับ นี่ พิงพิงพิง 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 มาครับมาดูเจ้าเงาะตัดลงกองกันนะครับผม โอ้โห หนึ่งสองสาม โอ้โห มาแล้วครับ มาแล้วครับผม โอ้มดดำจริงๆด้วย มดดำจริงๆด้วยมดเนี้ยเยอะ ตามต้นลองกอง โอ้โหเต็มมือเลยครับผม มดครับมดครับ มดครับมดครับ โอ้โห ลงเพาะมดออกก่อนนะครับถ้างั้นเดี๋ยวมันกัดเราครับผม อุ้ยเต็มมือเลยครับ โอ้โห เออไม่น่าจะตัดจอนี้ก่อนเลยเรา เดี๋ยวเอาใส่ถุงดีกว่าช่อที่มดเยอะๆเดี๋ยวมันจะพาอยู่ในตะกร้าแล้วเราโดนกัดเดินเอาลงไม่ได้อีก ใส่ถุงใส่ถุงใส่ถุง ตะกร้าที่มีมดแล้วมดนี้กัดเจ็บซะด้วย มดดำเนี่ย โอ้ย เอาใส่ถุงใส่ถุงที่เป็นมด แขวนแขวนแขวน มดกัดมดกัดมดกัด โอ้ยเรามาตัดช่อที่เป็นมดก่อน อืม แทนที่จะตัดช่ออื่นก่อน ตอนตัดมันยังไม่เห็นนะเจ้าค่ะ โอ้โห มดกัดเจ้าเงาะนะครับผม ดูกันครับว่าจะเป็นยังไง โอ้โห เจ็บใช้ได้เหมือนกันนะครับมด เจ็บใช้ได้เหมือนกันครับมด อืมอืม กัดข้างในได้นะครับผม โอ้มดดำเยอะ สงสัยถ้าจะยอมแพ้ก็เพราะมดนี่แหละครับผม โอ้ยโอ้ยโอ้ย ยอมแพ้ก็น่าจะเป็นเพราะมดนี่แหละครับผม เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้โหโอ้โห เป็นเพราะมดดำนี่แหละครับผม โอ้โห มดเยอะมากเลยครับผม เป็นกำลังใจให้เจ้าเงาะกันด้วยนะครับ มดกัดเจ้าเงาะครับผม โอ้ช่อนี้มดเยอะเดี๋ยวค่อยตัดทีหลัง ไหวครับผม โอ้ย ไปหมดเลยครับผมมด เป็นกำลังใจให้เจ้าเงาะด้วยนะครับ ครับอาจจะมาจะตัดได้ไหมครับ ดูกันครับ มันจะยืนยังไงครับผม มาตรงนี้ มาตรงนี้ มาทางนี้ เวลาขึ้นขึ้นได้นะครับแต่เวลาลงนะครับผม จะลงยังไงครับ มดครับผมมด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  โอ้โห ต้องเอานี้ออกก่อนนะครับถ้างั้นตัดไม่ได้ครับผม เออต้องเอาลูกที่ใกล้ๆกิ่งมันออกก่อนนะครับ ขึ้นมาตรงนี้ เราก็ต้องเอาใส่ถุงนะครับผมเพราะว่าตะกร้ามันไปไม่ถึงครับ โอเค สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับ เป็นกำลังใจให้กับเจ้าเงาะด้วยนะครับ เจ้าเงาะอยู่ข้างบนครับผม เจ้าเงาะอยู่ข้างบนต้นนะครับผม มดกัดเจ้าเงาะนะครับผม เป็นกำลังใจให้กับเจ้าเงาะกันด้วยนะครับ โอ้ ใช้ได้เหมือนกันครับ มดครับมด มดครับมด ดูกันครับว่าจะเป็นยังไงครับ เจ้าเงาะเรา จะทำภารกิจสำเร็จหรือเปล่าครับ ดูกันครับ เจ้าเงาะเราจะ ทำสำเร็จหรือเปล่าครับผม ดูกันครับเป็นกำลังใจให้เจ้าเงาะด้วยนะครับ ตรงนี้ใส่ไม่ได้ครับเจ้าเงาะไม่กล้าสูงนะครับผม โอ้ เป็นยังไงบ้างครับ เป็นกำลังใจให้กับเจ้าเงาะด้วยนะครับผม ฝั่งบนเจ้าเงาะจะตัดยังไงเอ่ย เพราะว่าถุงมันอยู่ข้างล่างก็ด้วย ถ้าตัดเสร็จเดี๋ยวไม่มีมือ ไม่เอาลงไปใส่ถุงไม่ได้นะครับผม กันครับ เจ้าเงาะเรา จะทำภารกิจนี้สำเร็จหรือเปล่าครับผม มาดูกันนะครับ เป็นกำลังใจให้กับเจ้าเงาะด้วยนะครับ จะไม่ขาดเลยจับจับจับ เอามีมดส้มด้วย มีมดส้มด้วยครับผม ต้องกิ่งนี้ครับ ถ้ากิ่งนี้ ลงตรงนี้ จะหักไหมครับผม ครับ ดูกันครับ แต่เนาะเราจะลงตรงไหนครับ เป็นกำลังใจให้กับเจ้าเงาะด้วยนะครับ โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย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  หมดหมดหมด อ้าวกัดตรงไหนไม่ว่านะครับกัดตรงคอก็ได้เรื่องเลยนะครับตรงนั้นครับ ถ้ากัดตรงที่ว่ามีไรผมนะครับเจ็บมากเลยนะครับ อืม เราต้องดูให้ดีครับ บันไดก็ทำไมโคลงเคลงจังครับผม โอ้ โอ้โหเจ็บนะครับเจ็บแล้วครับเริ่มเจ็บแล้วนะครับเจ้าเงาะ เริ่มเจ็บแล้วนะครับ โอ้โห โอ้โห มันงอมมากนะครับมันก็เลยร่วงนะครับผม มันงอมนะครับ เริ่มเน่าแล้วนะครับเพราะมันสุกมากนะครับผม พอมันสุกมากมันก็จะเริ่มเน่านะครับ โอ้โห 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 ยอด ยอดของความเจ็บนะครับอ้าวมดเข้าไปแล้วนะครับ โอ้โหช่อนี้ก็เยอะครับเดี๋ยวค่อยตัดนะครับ โอ้โหเยอะมากเลยครับผม มาดูกันครับเดี๋ยว เจ้าเงาะขอลงไปก่อนนะครับ มา ขอลงไปก่อนครับผม เพราะว่าเจ้าเงาะคันนะครับผม นะครับ เจ้าเงาะขอลงก่อนนะครับเดี๋ยวขึ้นใหม่นะครับผม ดูกันครับ ว่าจะเป็นยังไง ดูกันครับ เอาในถุงนี้ลงไปด้วยนะครับผม ว่าได้แค่ไหนครับผม เราลงไปก่อนนะครับ เราลงกันก่อนนะครับผมเดี๋ยวค่อยขึ้นมาใหม่นะครับผม เพราะว่าเจ้าเงาะ กันนะครับผม เจ้าเงาะโดนมดกัดครับผม ครับ เป็นกำลังใจให้เจ้าเงาะนะครับผมเดี๋ยวขึ้นใหม่ๆครับผม เพราะว่าเจ้าเงาะ คันหยกแยกหยกแยกแล้วนะครับก็เจ็บครับผม มาครับมาดูกันครับ โอ้ โหเป็นไงมั่งครับ โอ้โห มดกัดเจ้าเงาะครับผม มาครับมาดูกันครับว่าเจ้าเงาะได้มากี่ช่อนะครับพี่ๆ โอ้โห เป็นกำลังใจให้กับเจ้าเงาะด้วยนะครับ โอ้โห เป็นกำลังใจให้เจ้าเงาะด้วยนะครับผม มาดูกันครับสวยๆครับผมนี่หนึ่งช่อ สองช่อ โอ้ยกัดที่หู โอ้ย สามช่อครับผมอ่านี่ไปสามช่อเลยนะครับ สี่ช่อครับผมช่อสวยๆทั้งนั้นครับผมเอาวางไว้ครับมดมันจะได้ไม่กัดนะครับผม ช่อห้าช่อครับผมช่อสวยๆทั้งนั้นเลยครับแล้วก็หวานฉ่ำเลยนะครับผม ห้าช่อ ห้าช่อแล้วนะครับ โอ้โหมด หกช่อครับผม เจ็ดครับผมโอ้โห สวยๆทั้งนั้นเลย แปดครับผม ดูครับ วันนี้แดดไม่มีนะครับ ภาพเลยไม่ค่อยสว่าง นี่ครับ ลูกนี้มันร่วงครับ ผมเพราะว่ามันงอมมากนะครับ ผม มันก็เลยร่วงเพราะมันสุกจัดนะครับ ผม เป็นไงบ้างครับพี่พี่ เจ้าเงาะ พามาชมสวนลองกองนะครับ ผม มาดูกันครับ โอ้ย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 มดกัด มาดูกันครับว่าเป็นยังไงครับ นี่มาดูกัน เดี๋ยวเจ้าเงาะจะพา ออกมาชม ลองกองนะครับ ผมนี่ครับ ที่เจ้าเงาะตัดลงมาเมื่อกี้นะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยครับ ผมดูครับ นี่ครับช่อสวยๆทั้งนั้นเลย เป็นยังไงบ้างครับพี่ๆสวยไหมครับ ดูครับผมนี่ โอ้โห ร้อนแล้วก็เจ็บนะครับ มดกัด โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวถ้ามดกัดเจ้าเงาะมากๆ มันจะเป็นอะไรเอ่ย มันก็จะคันแล้วมันก็จะเจ็บนะครับ โอ้ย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  มดดำๆนี่เจ็บมากเลยนะครับ ผม ดูครับช่อๆหนึ่งสวยไหมครับ แน่นๆ แล้วก็หวานเจี๊ยบเลยนะครับ ผม ดูครับ เป็นไงบ้างครับพี่ๆสูงๆตรงสูงๆนู่นครับ เดี๋ยวเจ้าเงาะก็จะพิชิตข้างบนอีกทีนึงนะครับ ผม ดูครับ ดูครับ อันนี้ที่เรายังไม่ตัดนะครับ ตัดไม่ถึงนะครับ ผม เดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นกันต่อนะครับ ว่าเป็นยังไง ดูครับช่อๆสวยๆทั้งนั้นเลยครับ เป็นกำลังใจให้กับเจ้าเงาะกันด้วยนะครับ ดูครับสวยไหมครับ ผม นี่เพิ่งตัด ได้เจ็ดแปดช่อนะครับ เดี๋ยวเจ้าเงาะจะขึ้นไปใหม่นะครับ ผมถ้างั้นคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ รักนะจุ๊บจุ๊บ